สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง dd จะพามาแอบดูคุณยายทำผัดพริกหยวกกับตับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
พริกหยวก ตับนี่ซื้อมากี่ขีดคุณยาย
อย่างละ2 ขีด
มีวิธีเลือกไหม
ที่จะไปเลือกได้ไง ชี้เขาก็ตักให้
นะ
ราคามันก็เท่ากัน
จำไม่ได้ หั่นพริกหยวกแบบนี้ฮะ ใส่หมูใส่ปลาหมึกก็ได้เหมือนกันหมด
ไม่ได้
อันนี้เราต้องการจะใส่ตับก็เป็นพริกหยวกผัดตับอะ
เออ
ตรงนี้เราเอาไปปลูกมันขึ้นไหมคุณยาย
ปลูกอะไรไข่เงินมาปลูกเมื่อไรจะได้กิน
ไม่ออกนะ
เอาไส้ออก
คุณยายเขาหั่นแบบนี้เอง ประมาณ6 เม็ดก็จานหนึ่งพอดีนะ พริกหยวกเราไปทำเมนูอย่างอื่นได้อีกไหมคุณยาย
ไม่ได้ก็ได้แต่ผัด
นะมีแต่ผัดนะอย่างอื่นต้อง พริกแพงเอา ก็เรียบร้อยแล้วเตรียมจะผัดแล้วครับ หั่นรอไว้ก่อน ยายซื้อมาคุณยายก็ล้าง
เออล้างก่อนไม่แช่
แล้วก็เอามาแช่เย็น
ไม่
2 ขีดก็ได้เยอะนะ นี่ใช้ประมาณกี่ขีดได้ตับเนาะ สักขีดนึงนะ
ขีดนึงมันก็เยอะเหมือนกัน
หยิบตับมาสไลด์แล้ว ตับหมู สมัยก่อนเห็นคุณยายต้มกินนะ
จะต้มกินนี่ก็ซื้อมาต้มกิน
บำรุงเลือดใช่ไหมคุณยาย
อืม
หมู ตับหมูตับไก่ ตับหมูแพงกว่าตับไก่ หั่นชิ้นบางๆมันจะดูสวยหน่อยนะ
อืม
เสริมหมูไปนิดนึง เขาก็ไม่เรียกผัดตับเลยคุณยาย เปิดเตาแก๊สแล้วครับ เตรียมจะผัดแล้ว
กระเทียมเจียว
เตรียมเจียวแต่น้ำมันไม่มีอะ ใส่น้ำมันพืชแทน คุณยายเพิ่งตื่นยังงัวเงียงัวเงียอยู่ ตื่นมาก็หิวแล้ว ใส่ตับลงไปเลย ตับกับหมู ตับมันสุกง่ายใช่ไหมคุณยาย แต่หมูจะสุกยาก ถ้าเราผัดตับก็ไม่นานแล้ว
ว่า
เขาขึ้นเลย ใส่รสดีสัก ช้อนชาเป็นพูนะ คุณยายไม่อยู่แอบคนที่ไหน ตามด้วยพริกหยวกลงไปเลย น้ำมันหอยหน่อยนึง ไม่ต้องมีน้ำตาลด้วยคุณยายบอก รสชาติอร่อยอยู่แล้ว ชิมหน่อยนะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย ใส่อะไรอีก ซีอิ๊วดำนิดนึง เพิ่มสีสันเหรอ กลิ่นหอม หอมมาก เรียบร้อยแล้ว น่าทานเลยคุณยายบอก ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดพริกหยวกตับกับหมูครับผสมกันไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย